สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับ วันนี้เป็นวันอังคารครับผมวันอังคารที่ 29 กันยายนพุทธศักราช 2563 ครับวันนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันทุกวันอังคารของสัปดาห์นะครับเนาะนะครับมาเมืองมื้อนี้บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคาฟังที่เพิ่นขายงัวนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่บ่าวเข้มก็มาเมืองแล้วฟังที่เพิ่นขายควายครับนี่ แต่ว่ามื้อนี้ควายแทบจะบ่มีแล้วครับเพราะว่าควายเพิ่นนี่เขาช่วงวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ช่วงเที่ยงๆเนี่ยต้นไปก็สามารถมาเมืองมาชมได้แล้วครับมาเมืองนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวเข้มสิ พาพี่พาน้องมาเมืองฟังที่เพิ่นขายงัวแล้วกันนะครับเนาะมาเมืองมาชมพร้อมๆกันแล้วกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับ มื้อนี้เป็นวันอังคารครับผมวันอังคารที่ 29 กันยายนพุทธศักราช 2563 ครับมื้อนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกันทุกวันอังคารของสัปดาห์นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สามารถให้งัวควายเขามาขายได้เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ครับวันจันทร์ช่วงบ่ายเป็นต้นไปก็สามารถขนงัวขนควายเขามาขายได้แล้วครับมาเมืองครับมื้อนี้บ่าวเข้มพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคาฟังที่เพิ่นขายงัวนะครับเนาะมาเมืองมาชมพร้อมๆกันแล้วกันครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศของตลาดทางเขาเนาะพอเขามาแล้วปุ๊บมันก็สิเป็นนี่ครับเป็นจุดเทศใบใบซื้อขายใบเคลื่อนย้ายนี่แล้วก็ครับจุดที่ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับเนาะผมก็อยู่ฝั่งประตูนี่แหละครับประตูทางออกทางเขานี่แหละก็ถือว่ามาเห็นได้ชัดเจนครับแล้วก็นู่นครับอยู่ข้างในก็สิมีค่อนข้างจะหลายนะครับเนาะแต่ว่าอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอยู่ฝั่งซ้ายเขาก็จะเป็น ฝั่งซ้ายของ หลังจากที่เขามาก็จะเป็นโซนของงัวงามนี่ครับงัวงามงัวหลักแสนก็สิอยู่โซนฝั่งซ้ายนี่แหละแต่ว่ามันก็มีหลายๆหม่องอยู่ครับเนาะสำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองย่างหาเมืองครับตลาดนัดอยู่นี่ก็มีค่อนข้างจะหลายช่วงวันจันทร์ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเพิ่นก็สิเอางัวเนื้อนะครับเนาะเอางัวเนื้องัวขุนมาขายแต่ว่าวันอังคารนี่ก็จะเน้นเป็นพวกงัวงามงัวแม่ลูกนะครับลองมาเมืองมาชมได้ครับ โอ้ อันนี้แม่กับลูกกันบอกว่าเนี่ย แม่กับลูกกันเนาะอ๋อ โอ้ครับอันนี้ว่าหันนี่คุณแม่เพิ่นจับเนาะบัดนี้อันนี้คุณพ่อมาอยู่ฝั่งนี้เนาะคุณพ่อขอบคุณครับผม เดี๋ยวมาเมืองฟังทางนี้ครับเนี่ยอันนี้ราคาอะไรไม่ได้ครับพ่อ
54,000ครับ
ราคา54,000ครับผมเดี๋ยวอย่างเป็นนะคะเนาะ <laughs> อันนี้ละ54,000เนาะอันนี้ยังท้องว่างอยู่ว่าพ่อเนี่ย
ทับมาแล้วครับ
ทับมาแล้วเนาะทับใส่พ่อได้ไว้เนาะเนี่ย
ซีไว้ครับ
ทับใส่ซีไว้อันนี้เขามีใบมีหลอดน้ำบ่
นี่ครับ
มีใบมีหลอดน้ำอยู่เนาะนี่ครับได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
4 เดือนครับ
ได้ประมาณ4 เดือนแล้วโอ้ใส่ซีไว้ไปเนาะนี่ครับราคาอยู่ที่
54,000
54,000เนาะอันนี้เขารับประกันทองน้ำบ่ดีพ่อ
ประกันบ่ได้ครับเพราะ4 เดือนนึงครับ
อ๋อมัน4 เดือนนึงเนาะยังว่าได้รับประกันเนาะ
บ่มันต้อง 7-8 เดือนจังสิรับครับ
นี่ครับ แม่นบ่พ่อนี่ครับเอาตอนนี้คือว่าใส่ซีไว้ไว้เนาะใส่ซีไว้ไว้เขามีใบมีหลอดน้ำอยู่เนาะ
นี่ครับเรียบร้อยครับ
มีใบมีหลอดน้ำอยู่เนาะนี่ครับเอาลองมาเมืองไหนครับตัวนี้ถือว่า งามๆนะครับเนาะแบบโอ้นี่ครับเนื้อหนังอ้วนๆหนาๆนะครับเนาะอันนี้เลยราคาจักบาทกับคุณพ่ออีกรอบนะ
4,000ครับผม
54,000 บาทอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่เนี่ย
มีครับ
เบอร์ไว้จังไหนเนี่ยพ่อ
0881174359 ครับ
0881174359อันนี้ราคาสามารถต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้ครับลดได้ครับ
ราคาสามารถต่อรองได้ลดได้นะครับเอาคุณพ่อขอบคุณครับ เอาวันนี้อันนี้แม่ลูกที่นี่แม่ลูกไปทางเล่เนาะนี่ครับ แม่ลูกไปทาง เล่นะจักหน่อย มีสายเลือดของเล่แน่นิดนึงอันแม่นี่หลายปานไหนครับเนี่ย หลายปานไหนเนาะครับพ่อ ฮะ
55,000
55,000 55,000นี่ครับ55,000ได้ลูกตัวผู้น้ำอีกหนึ่งตัว <laughs> ตัวเอาแล้วนะว่า นี่ครับพันห้องไว้คือ55,000 55,000 บาทเนาะตัวนี้คือวันนี้มีเลือดทางเล่แน่นิดนึงนะครับเนาะนี่ครับมีสายเลือดทางซาโลเล่ติดแน่ก็สิเป็นงัวไทยเนาะงัวไทยผสมซาโลเล่เหรอเพราะว่าเรื่องเนื้อหนังเพิ่นอาจจะยังบ่ได้หลายปานใดนะครับเนาะก็ลองมึงตอนนี้แม่นี่แม่ลูกห้องไว้คือ55,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะลองมามึงได้ตัวนี้ได้ลูกตัวผู้นำอีกหนึ่งตัวนะ55,000
พ่อใหญ่ต่อทางนี้คนรถ
<laughs> เอาอันนี้55,000ตัวนี้อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวแรกจ้ะ
ลูกตัวที่แรกเนาะได้จักเดือนแล้ว
ได้2 เดือน
อ๋อได้2 เดือน ครับเอาลูกตัวที่แรกได้2 เดือนเนาะอันนี้คือว่า ใหญ่ๆมันอ้วนดีอยู่ตัวนี้ก็ได้55,000 บาทเนาะสำหรับพี่น้องที่มักงัวสไตล์นี้ลองมาเบิ่งได้อันนี้เขามีเบอร์โทรบ่เนาะ
มีจ้ะ
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังได๋
093
093
492
492
1096
1096ห้องไว้คือ55,000 บาทเนาะ55,000 บาทเนี่ยเอานี่ขอบคุณครับผมครับ55,000 บาทนะว่า ถามว่ามึงวันนี้ฟังนี่จักโตเนี่ยวันนี้จักโตจักโคมมึงแบบแอมสีนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ สีแดงดีแดงเด่นเลยล่ะตัวนี้โดดเด่นมากค่อนข้างจะมาไกลเนาะพูดอ่ะแม่ ลูกแต่ลูกตัวผู้นำ อันนี้ราคาอะไรไม่ได้ครับพ่อเนี่ย
อยาก76ครับแม่ลูก
อยาก 76แม่ลูกเนาะ
แม่มันกระทับแล้ว4 เดือนกว่าที่เขา5 เดือนแล้ว
แม่มันก็ทับแล้ว4 เดือนกว่าสิเข้า5 เดือน
ครับ
ใส่พ่อได้ไว้บ่นี่พ่อ
ใส่บามันแล้วครับนี่ใส่พวกนี้ล่ะ
ใส่บามันเอา ไหนใส่บักใด
อันนี้เพิ่นเบิ่งนั่น
อ๋อใส่บักอ๋ออันนี้คือตัวที่ทับไม่เห็นบ่เนี่ย
พอมัน ตัวอยู่ในท้องครับตัวอยู่ในท้อง
ตัวอยู่ในท้องเนาะนี่ครับใส่
ครับ บักชั้นตูด
บักสั้นโต๊ด
ครับ
ใส่บักสั้นโต๊ดไว้เนาะ
อยาก 76
ใส่ไว้เมื่อวันที่16 พฤษภา
ครับ
ใส่ไว้เมื่อวันที่16 พฤษภาเนาะใส่บักสั้นโต๊ดไว้นะครับ
ครับ
นี่นะครับเนาะคนนี้ใบมีหลอด
ครับ
แล้วมีใบให้น้ำเนาะ
ครับ
นี่ครับก็ถือว่างามๆเนาะอันนี้ราคาของไว้คือจักบาทก็พอ
อยาก76
อยาก
ครับ
76ได้ลูกตัวผู้น้ำอีกหนึ่งตัวลูกคนไหนจักเดือนแล้วบุเนี่ย
ครับ
ลูกคนไหนจักเดือนแล้วเนาะ
ลูกตัวนั้นก็สิ6 เดือนกว่านี่แหละครับ 7 เดือนนี่แหละ
ลูกคนไหนประมาณ7 เดือนเนาะ
ครับ
นี่ครับลูกคนประมาณ7 เดือนโอ้ถือว่าให้ลูกมาดีนะครับเนาะสีสันมาดีหนังหนาๆย่นๆครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นได้ลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
นี่ครับได้ลูกตัวผู้น้ำอีกหนึ่งตัว เอานี่ครับพี่น้องที่มาก็เอามึงเท่านี้ก็สิเป็นมี เรื่องเนื้อหนังที่ดีนะครับเนาะอ้วนๆนะอ้วนดีอยู่ตัวนี้ให้ลูกมาดีแสดงว่าการให้ลูกการจ่ายลูกของเพิ่นก็ถือว่ามาค่อนข้างจะดีเนาะราคาห้องไว้คือ 76,000 บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับอยากครับ
อยาก
อยาก 76,000 บาท
76,000 บาท อันนี้ครับมีเบอร์โทรบ่ที่นี่
081
081
070
070
4869
4869 ราคาห้องไว้คือ
ครับ
76,000 บาทเนาะ
ครับ
สามารถต่อรองได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ครับเอาคุณพ่อขอบคุณครับนี่ครับ 76,000 บาทเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้บ่นะครับอ๋อ โอ้อันนี้ว่าสีขาวเต็มนี่พ่ออันนี้สีขาวแล้วครับหลายปานใดเนาะพ่อเนี่ย
เอาน้ำเพิ่นที่เก้าครับ
อ๋ออันนี้คือเขาซื้อไปแล้วเนาะซื้อไปแล้วเตรียมขึ้นรถเด้หรือว่ามาขายต่ออยู่วะเนี่ย
เอาไปเลี้ยง
<laughs> อ๋ออย่าไปเลี้ยงเนาะพ่อนี่ครับราคาเพิ่นซื้อไว้คือ 49,000 49,000 บาทเนาะเพิ่นซื้อได้นี่ครับ 49,000 บาทอันนี้เพิ่นเน้น สีขาวโบดเนาะพ่อเนี่ย สีขาวโบดเนาะนี่ครับถือว่าเนื้อหนังมาดีนะครับเนาะอันนี้เพิ่นว่าเป็นแม่สาวอยู่ว่าพ่อเนี่ย
ครับแม่สาว
เพิ่นว่าเป็นแม่สาวอยู่เนาะอันนี้เพิ่น
5 เดือนนั่นแหละ
นี่ครับเอาเพิ่นว่าแม่สาวม่านแล้วติ
ครับ
ม่านแล้ว5 เดือนติอันนี้คือเพิ่นซื้อไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อันนี้ซื้อไปแล้วเตรียมขึ้นรถเนาะพ่อคุณพ่อขอบคุณครับนี่ครับเอาเพิ่นซื้อไปแล้วเตรียมมาขึ้นรถแล้วนี่เพิ่นซื้อไปได้ในราคาที่ 49,000 บาทครับโอ้ถือว่าอ้วนๆนะครับเนาะอ้วนงามดีอยู่ตัวนี้ 49,000 อันนี้ สีบดมันก็สิทับแดงได้แดงบ่นี่พ่อแต่เก่านี่ <laughs> แม่นบ่เพิ่นว่าทับแดงได้แดงเนาะนี่ทับแม่แดงเอ้ยทับลูกแดงเอ้ยทับพ่อแดงก็สิได้ลูกสีแดงนะครับเนาะตามที่เพิ่นว่าลองกันเบิ่งได้ครับตัวนี้เพิ่นซื้อไปได้ในราคาที่ 49,000 บาท 49,000 บาทเนาะ วันนี้มาเบิ่งฟังนี่บัดนี้โอ้ คืองามมาแต่พ่อว่าเนี่ยนี่หลายปานใดเนาะครับพ่อนี่
130,000
130,000โอ้อันนี้ลูกของพ่อตัวใดเนาะเนี่ย
ที่ไว้ครับ
ลูกของซีไว้ได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
6 เดือนครับ
6 เดือนโอ้นี่ครับลูกได้6 เดือนเด้ถือว่างามๆนะครับมาเมืองเนื้อหนังสีนี่สีแดงเม็ดมะขามเลยอันนี้เพิ่นก็ไปทางหูกระทบได้จักหน่อยเนาะนี่ทางหูกระทบ 130,000 ใช่ป่ะ130,000 บาทลูกของซีไว้เพิ่นนะครับโอ้ถือว่าให้ลูกมาอย่างงามๆเลยครับพุ่นน่ะสีสันมาดีมาเต็มเลยล่ะ แล้วก็เนื้อหนังเพิ่นถือว่ามาหนังหนาๆย่นๆเนาะพุ่นน่ะแหม นี่เอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกหรือว่าเอาไปเป็นงัวทับงัวเซิงนะครับเนาะมันก็ถือว่าพุ่น เนื้อหนังมาดีเนื้อหนังมาเต็มเลยล่ะอย่างหนาๆตัวนี้อันนี้ลูกตัวที่เท่าใดแล้วพ่อเนี่ย ลูกตัวที่2เนาะตอนนี้แม่ยังท้องว่างอยู่ป่ะเนี่ย แม่ยังท้องว่างอยู่นี่ครับเนาะเพิ่นว่าแม่ยังท้องว่างอยู่เพิ่นนะแม่เพิ่นน่ะกกหางเพิ่นคือมาดีแท้นี่นี่ครับลูกตัวที่2แม่ยังท้องว่างอยู่เพิ่นนะนี่ถือว่าตัวนี้ก็เป็นงัวหูกระทบมาเนาะงัวหูกระทบก็สิโดดเด่นเรื่องส่วนสูงนะครับเนาะเรื่องส่วนสูงเรื่องโครงสร้างโครงสร้างใหญ่ๆยาวๆครับแล้วแข้งขาโยงๆนะครับเนาะแล้วก็เอาเนื้อหนังของพ่อก็คือเอาของบามันมาใส่นี่ครับก็สิ ผมก็ถือว่า งามอยู่การให้ลูกของเพิ่นเนาะให้ลูกของเพิ่นมาได้ลูกมาค่อนข้างจะงามเพิ่นน่ะมึงกกหางเพิ่นแหมยังแบบ ว่าเป็นหางแหง่เลย <laughs> ว่างามแม่ง 130,000 เนาะพ่อเนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่เนาะพ่อตัวนี้ บ่เนาะครับผมว่าเป็นหยังครับพ่อเอาพ่อขอบคุณครับ130,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นฮ้องไว้เนาะพ่อขอบคุณครับผม นี่ครับเอา งามๆใหญ่ๆตัวฟังเนี่ย นี่ครับ อันนี้เนาะเอาฟังนั่นเพิ่นกามา อันนี้เป็นแม่กับลูกกันบ่เนาะพ่อเนี่ย อันนี้ราคาหลายปานใดครับผม85เดี๋ยวขออนุญาตมึงนำหน่อยเด้อ อ๋อนี่เพิ่นใส่ละลูกเพิ่น ลูกเพิ่นมุดนี้แล้วราคาอยู่ที่85,000 บาทนี่ครับ ลูกตัวแม่เนาะพ่อเนาะ เตี้ยเอาลูกตัวผู้เตี้ย เอามันคือไปเลี้ยงไปสี่ซะหลีทั้งพุ่นอ๋อลูกตัวผู้เนาะ อ๋อนี่ครับลูกตัวผู้ราคาอยู่ที่85 85,000 บาทที่ว่า85,000เนาะตัวนี้ก็เป็นงัวเป็นหูกระทบมาอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะก็ถือว่าแม่มันก็โครงสร้างใหญ่ตัวสูงใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ก็เด้อ ไอ้ลูกตัวผู้ สีแดงดีความสูงหลายๆเนาะสูงหลายๆโยงๆครับอันนี้ลูกคนนี้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกได้2 เดือน
ลูกได้2 เดือน ลูกของพ่อไหนเนาะพ่อจากบ่เนี่ย
บ่ครับ
บ่เนาะแต่ว่าก็คือว่า ส่วนสูงมาแข้งขามาดีมาเต็มครับแล้วก็ลำตัวค่อนข้างจะยาวเนาะการให้ ถือว่ามาดีอยู่ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่85,000 บาทเนาะคือราคาที่บอกที่ฮ้องไว้อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะพ่อเนี่ย
97
097
020
020
6782
6782ราคาห้องไว้คือ85,000 บาทเนาะ
ต่อรองได้
85,000 บาทสามารถต่อรองได้ปะนะครับเอามามึงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่สูงใหญ่นะครับเนาะเป็นงัวหูกระทบมาอีกที่หนึงเนาะตัวนี้ก็ได้ก็ถือว่า งามๆนะครับพ่อขอบคุณครับผม นี่ครับ85,000 บาทสามารถต่อรองได้นะว่าว่ามึงตัวนี้ ไปมึงตัว เอามามึงตัวนำกับคุณแม่เพิ่นกันมาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้หลายปานไหนครับคุณแม่
ห้อง47 ค่ะ
ห้อง 47 47,000 บาทเนาะตัวนี้ประมาณจักเดือนแล้วเนี่ย
10 เดือนแล้วจ้า
ประมาณ10 กว่าเดือนเนาะ10 กว่าเดือนหรืออาจจะกว่าปีนี่แหละเนาะยังเป็นงัวสาวอยู่ครับโอ้แต่ว่ามาเนื้อหนังมาดีนะครับเนาะนี่ครับเป็นงัวสาวมาเนื้อหนัง
จ้า
อ้วนๆนะครับเนาะอ้วนๆแล้วก็มึงกกหางนี่ครับมึงกกหางมึงบั้นท้ายเพิ่นก็ถือว่ามาใหญ่ๆนี่ครับกกหางบั้นท้ายใหญ่ๆโอ้หางลามยาวดีตัวนี้เนาะ47,000 บาทเนาะคุณแม่เนาะ47,000 บาทอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ตัวนี้
081
081
967
967
1392คำเขื่อนแก้ว
1392อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับเนาะอันนี้เขามาจากตัวครับแม่นั้นเนี่ย
ตัวเดียวค่ะ
มาตัวนี้ตัวเดียวเนาะยังเป็นแม่สาวอยู่ราคา47,000ติแม่
จ้า
47,000 บาทสามารถต่อรองได้อยู่เนาะ สามารถต่อรองได้นะครับโอ้มาแล้วขอบคุณครับคุณแม่ครับ เอามาเมืองฟังทางนี้น้ำแน่ป่ะเนี่ย สวัสดีครับคุณพ่ออันนี้ราคาหลายปานไหนเนาะครับพ่อเนี่ย
75,000ครับ
อ๋อ75,000อันนี้ลูกเพิ่นเนาะ
แม่นลูก
อันนี้ลูกเพิ่นได้ลูกตัวผู้เนาะอีกหนึ่งโตนี่ครับราคาของมันคือ75,000 บาทเนาะตัวนี้ได้ลูกตัวผู้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะ
ตัวแรกลูกแรกนี่เขาก็ได้เดือน10
ลูกตัวที่แรก
มื้อ
ลูกตัวที่แรกเนาะได้1 เดือนกับอีก10 วันนี่ครับได้1 เดือนกับ10 มื้อเนาะนี่โอ้เพิ่น จากนั้นก็สิอ้วนสิใหญ่ไปได้ห้ยมันตื่น <laughs> เออ มันตื่นกล้องติแน่ มันยังบ่เคยเข้าเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตยังมาฟังดูกัน นี่ครับอ๋อนี่ แม่กับลูกนะครับเนาะแม่เพิ่นก็ถือว่ามาโครงสร้างสูงใหญ่ดีครับแล้วก็เนื้อหนังก็ถือว่ามากำลังมานะครับเนาะเนื้อหนังดีนะครับตอนนี้ได้ลูกมาอีกหนึ่งโตราคา 70,000อะไรครับว่า 75,000 บาท75,000 บาทคือราคาห้องไว้เนาะอันนี้สามารถ ต่อรองได้อยู่เนาะพ่อเนาะ สามารถต่อรองได้อันนี้เขามีเบอร์โทรบ่พ่อเนี่ย โอ้เอามันตื่นได้จังหน่อย อันตื่นกล่องดิเอาเบอร์ไว้จังไดแน่เนาะพ่อ093 4544 399ราคาห้องคือ 75,000 บาทสามารถ ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะครับคุณพ่อขอบคุณครับผม มาเมืองกันเนี่ยโอ้ ฝั่งนี้มีแต่ง่วงงามตัวที่เขามายืนน้ำกันเนาะ โอ้อันนี้เป็น อันโอ้ยตาย <laughs> ตื่นไปแล้วแม่นี่ราคาหลายปานใดเนาะครับพ่อเนี่ย
57ครับ
57อันนี้เป็นแม่สาวอยู่บ่นี่พ่อ
แม่สาวทับแล้วครับ
แม่สาวทับแล้วทับได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ทับไป3 เดือนกว่า
ทับได้3 เดือนกว่า ใส่พอจังไดไว้ครับ
KF68
ใส่ KF68 อันนี้เขามีใบมีหลอดนำบ่พ่อ มีอยู่เนาะนี่ครับเอาเพิ่นว่าเป็นงัวสาวท้องแรกได้3 เดือนกว่าติพ่อเพิ่นว่าได้3 เดือนกว่าพุ่นนะครับใส่ KF68 ไว้นี่โอ้ถือว่ามาสีสันมาดีนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็โดดเด่นเรื่อง ลำโตอยู่ตัวนี้ลำโตเพิ่นก็ถือว่าลำโตยาวมาเนาะนี่ครับลำโตยาวๆมาสีแดงดีแล้วก็ลงตรงมันท้ายเพิ่นนำนี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะมึงนะครับเนาะ อันนี้เป็นงัวสาวท้องแรกนี่เนาะพ่อเนาะเพิ่นว่างัวสาวท้องแรกใส่ KF68 ราคาอยู่ที่จักบาทครับพ่อ
ฮะ
ราคาอยู่ที่จักบาทก็
57
57,000 บาทนะครับเนาะ57,000 บาทนี่สามารถต่อรองได้บ่ สามารถต่อรองได้อยู่เนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่คุณพ่อบ่เนี่ย
082
082
245
ฮะ
1245
1245
803
ได้803ก่อน
803
082
1245
1245
803
803นี่ครับราคาสามารถต่อรองได้เนาะพ่อเนาะนี่ครับเป็นงัวสาวท้องแรกใส่ KF68 นี่ครับใส่ KF68 ได้ประมาณ3 เดือนนี่นะครับเอาลองมาเมืองไหนนะครับเนาะตัวนี้ราคาสามารถต่อรองได้นี่ครับสำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเลยครับเนาะคือว่างามๆเนาะสำหรับแม่สาวนี่ครับ ท้องแล้วผสมแล้วเพิ่นมีใบมีหลอดให้นำเนาะลองมาเมือง
ให้จักบาทเนาะ
พี่สวัสดีครับผมอันนี้ราคาหลายปานใดเนาะครับพี่เนี่ย
75,000ครับ
ราคาห้องไว้คือ 75,000 อันนี้เป็น
แม่นครับประกันท้องครับ
รับประกันท้อง
แม่นครับ
ใส่พอได้ไว้ครับเนี่ย
บ่กี่มื้อก็ออกแล้วครับ
อีกบ่กี่มื้อก็ออกที่ใส่พอได้ไว้เนาะนี่ยังนี่จวดจ้าด
หยังบุนี่แม่นครับ
ยังบ่เนี่ยเขาก็บ่
บ่กี่มื้อก็ออก
อ๋อนี่ครับเพิ่นใส่ไว้เนาะใส่ไว้เมื่อวันที่15 มกราเนาะ
แม่นครับ
อ๋อกำหนดคลอดเดือนหน้านี้ตัวเนี่ย
แม่นครับ
นี่ครับกำหนดคลอดนี่เดือนหน้านี้นะครับเนาะเพิ่นว่ามีใบให้นำเนาะตัวนี้ท้องที่เท่าใดแล้วครับพี่
แรกครับ
ท้องที่แรกเนาะเพิ่นว่าท้องที่แรกนี่ครับเดือนหน้าก็สิคลอดแล้วอันนี้เขารับประกันท้องแล้วบ่เนี่ย
แม่นครับรับประกัน
นี่ครับเอารับประกันท้องให้เลยพะนะเอาผู้ใดอยากได้งัวท้องเนาะครับเนาะเลี้ยงเอาอีกสักพักหนึงอีกประมาณบ่ฮอดเดือนดอกน่าจะคลอดแล้วเนาะครับเนาะตามกำหนดเพิ่นก็คือคลอดไว้เดือนตุลา
แม่นครับเดือน
เดือนหน้านะครับเนาะอันนี้ก็สิซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งตัวนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะตัวนี้ อันนี้เขารับประกันท้องนำราคาอยู่ที่จักบาทครับพี่จักรอบนะ
75,000ครับ
75,000 บาท75,000 บาทเนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่พี่
นี่ครับ
เบอร์ว่าจังไหนเนี่ยครับผม
062
062
55
55 66
768
768นี่ครับแล้ว
เดือนหน้าก็ออกแล้ว
เดือนหน้าก็ออกเนาะอันนี้ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมกับตัวอยู่ในท้องเนี่ยอีกจักหน่อยรับประกันท้องให้เนาะรับประกันท้องรับประกันม่านให้นำเอาคุณพี่ขอบคุณครับผม นี่ครับเอาลองมาเมืองได้ครับตัวนี้เป็นนี่ ใบผสมให้เพิ่นนำเนาะตัวนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมตัวอยู่ในท้องเฮานี่แหละ โอ้ เนี่ยตัวสูงๆใหญ่ๆตัวนี้ ลองมาเมืองกันนี่ครับปาดฟังนี่คนก็ โอ้คือ หุ่มมึงไหลเลยครับโอ้นี่ครับยังงามๆ
ผมฮอดขวบบ่นี่ครับแต่ว่าผมไปติดแล้วอย่างนี้มัน
นี่ครับ โอ้งามแห้งตัวนี้เดี๋ยวได้ให้เพิ่นถามกัน อันนี้เป็นแม่กับลูกกันบ่ว่าเนี่ย
เป็นลูกใหญ่ลูกน้อง
อ๋อเป็นแยกลูกมาเนาะ อ๋อเป็นแม่ลูกมาเอาวันนี้ตัวฟังนี่ราคาไหนมันอยู่ตัวอยู่ไกลเฮาเนี่ย
160,000
160,000เป็นลูกของพ่อใดเนาะครับเนี่ย SK
เป็นแม่ลูก
SK ใดครับผม
ใหญ่ลูกใหญ่ลูกน้อง
อ๋อลูกเลยลูกน้องมากปะนะ
แม่นครับบ่เดีย
ลูกนี่นะครับเนาะโอ้ถือว่ามางามๆอันนี้ได้จักเดือนแล้วครับนี่พี่
ครบปีวันที่12ครับ
ครบปีวางวันที่12โอ้นี่ครับเอาครบปีวางวันที่12มานะ160,000ดิพี่ โอ้นี่ครับถือว่างามๆครับเนื้อหนังหนาๆเนาะหนังหนาๆย่นๆครับแล้วก็เรื่องโครงสร้างเพิ่นถือว่าค่อนข้างจะสูงใหญ่ครับสูงใหญ่แล้วก็ลำโตเพิ่นถือว่ามายาวเนาะนี่ครับลำโตมายาวๆแล้วก็กกหางโคนหางเพิ่นหุ่นถือว่ามาดีมาเต็มเลยล่ะ160,000 บาท160,000 บาทก็ได้1 ปีกับอีก10 กว่ามื้อเนาะ1 ปีกับอีก10 กว่ามื้อนี่ครับโอ้ถือว่าค่อนข้างจะให้ลูกมาดีเนาะตัวนี้ลูกเพิ่นมาดีตัวนี้มึงหนังหนาหนังหนาแล้วก็ถือว่ายาวๆก็โครงสร้างใหญ่ๆครับ160,000นี่เนาะ160,000วันนี้อันนี้เด้อครับพี่บัดเนี่ย
140,000ครับ
ตัวนี้140,000
ฮอดขวบมื้อนี้ครับ
อันนี้ครบขวบเหมือนกัน
ครับ อันผสมนี่
โอ้เด้ <laughs> อ๋อผสมกันคือ
เป็นง้อลูกสองขาครับ
อันนี้คือลูกที่สองค่ายนี่เนาะ ใส่พอได้ไหมครับพี่บัดเนี่ย KF ได้ครับเนี่ย
31ครับ
ใส่ KF31 เนาะเขามีใบน้ำบ่
นี่ครับ
นี่ครับเอาใส่ KF31 ไว้เอามีใบน้ำเนาะ
สมลงวันที่ 7นี่ครับ
ผสมเมื่อวันที่ 7นี่ครับผสมเมื่อวันที่7เนาะก็ได้หนึ่งรอบ
ครับ บ้านนี้คือผมรอตรวจท้องครับ
นี่ครับได้หนึ่งรอบแล้วเนาะใส่ KF31 ไว้โอ้ถือว่ามา
แม่น
ตัวสูงใหญ่ครับสูงๆใหญ่ๆเนาะตัวนี้140,000นี่พี่140,000เนาะนี่ครับ140,000อันนี้เพิ่นมีใบนำเพิ่งได้หนึ่งรอบ
รอตรวจท้องผ่านบ่แม่นราคานี่เลยครับ
ครับเอาคันตัวทองผ่านก็อีกราคาหนึ่ง
แม่นครับอันนี้คือ ครับ
อันนี้คือมันได้เพิ่งจะได้รอบแรกเนาะ
ครับ
นี่ครับเพิ่งได้รอบแรกก็เลยยังบ่ได้ตรวจครับอย่างน้อยๆต้องได้45วันขึ้นไปพุ่นละจังค่อยสิสามารถตรวจได้เนาะครับเนาะแต่ว่าคันท้องน้อยอยู่มันก็อาจจะยังบ่ได้ตรวจเนาะตัวนี้140,000บาทก็ถือว่าโครงสร้างที่ค่อนข้างจะสูงใหญ่ครับสูงๆใหญ่ๆเลยล่ะสูงค่อนข้างจะท่วมหัวเพิ่นเลยล่ะแล้วก็มึงลำโตยาวแข้งขา แข้งขามาดีมาเต็มนะครับเนาะหุ่นน่ะขาใหญ่ๆแล้วก็สีนี่บ่ต้องห่วงครับสีแดงดีแดงเด่นแล้วก็มีเครื่องโบดพุ่นน่ะสีดำสีดำอยู่หูแล้วก็อยู่ขาเพิ่นนำ เมืองตรงบั้นท้ายเพิ่นนำ นี่ครับมึงกกหางโคนหางเพิ่นก็ถือว่ามาใหญ่ดีอยู่แล้วก็หางลามยาวเนาะหางยาวลากพื้นเลยตัวนี้ก็ได้ตัวฟัง นี่อยู่ที่140,000เนาะแล้วก็
คู่นี่300,000ครับผม
อ๋อคันซื้อรวมนี่อยู่ที่
ห้อง300,000 ต่อรองได้
300,000 นี่ครับ 300,000สามารถต่อรองได้แต่ว่าคันแยกก็14กับ16เนาะ14กับ 16 ก่อนนะ
ก็ลงตัวคือเอา
ก็ลงตัวเก่าแต่ว่าคันซื้อคู่ก็สิได้อีกราคาหนึงก็สิลดต่อรองได้ค่อนข้างจะหลายเนาะเอาพี่อันนี้เขามีเบอร์โทรบ่ครับเนี่ย
ครับ 084ครับ
084
825
825
1210
1210งัวเขาอยู่ไสครับพี่
ปทุมราชวงศา
งัวอยู่ปทุมราชนะครับเนาะปทุมราชวงศานะครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบ
ตัวนี้มีใบเกิดให้ครับ
ฮะ
มีใบเกิด
อ๋อตัวนี้มีใบให้นำเนาะ
ครับมีใบเกิดเพิ่น
เอาใส่ครับมีอะไรมาให้นำอ๋อตัวนี้มีใบเนาะนี่ครับมีใบมีหลอดผสมให้นำนี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เอาไปจดเอฟเนาะ
นี่ครับมือเกิดเพิ่นวันที่12
เกิดวันที่12นี่ครับก็ได้1ปีกว่าๆเนี่ยจังน้อยปีก็อีก10กว่ามื้อปีก็อีก10กว่ามื้อเนาะลูกของ SK520 นี่ครับพี่น้องที่อยากเอาไปจดเอฟก็สามารถเอาไปจดได้นะครับเนาะเพราะว่ามันก็มีใบมีหลอดให้นำนี่ครับสามารถนำไปจดเอฟได้ครับสมาคม นะครับคุณพี่ขอบคุณครับผมนี่ครับอ๋อคู่นี้ราคาอยู่ที่300,000 บาทนะแต่ว่ากันซื้อแยกก็ตามราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะตัวฝั่งซ้ายก็คือตัวแม่สาวนี่ก็คืออยู่ที่160,000หรือว่าตัวฝั่งขวาก็ที่ว่าเพิ่นผสม KF KF31 ไว้ก็อยู่ที่140,000 บาทครับตัวนี้อ๋อนี่ตัวใหญ่ๆสูงๆไปนี่ฟังทางนี่ ขอบคุณครับคุณพี่ครับ วันนี้มาเมืองฟัง เดี๋ยวเมืองตัวนี้ก็แล้วกันอันแม่ลูกนี่หลายปานไหนครับพี่12เนาะแม่ลูกนี่ราคาอยู่ที่12ได้ลูกตัวแม่นำตัวเนี่ยนี่ครับ120,000 บาทครับ ห้องไว้คือ12นะว่าอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับพี่ ลูกตัวที่แรกเนาะได้จักเดือนครับผม ประมาณ3 เดือนเนาะลูกของพ่อใดครับผมรู้จักบ่ บ่เนาะนี่ครับเอา120,000 บาทนี่ตัวนี้คือลูกเพิ่นนี่ครับตัวนี้ลูกแล้วก็ตัวแม่เพิ่นอยู่ข้างหลังเนาะครับเนาะนี่โอ้เอายับไปอยู่นำกัน ก็ถือว่าให้ลูกมากก็ค่อนข้างจะดีนะครับเนาะตัวนี้ก็แม่เพิ่นนี่เป็นงัวหูกระทบงัวหูกระทบเนาะ หูเพิ่นก็สีเสมอปากแล้วก็มีเครื่องโบดก็คือติดโบดนะอยู่สีดำเนาะสีดำอยู่หูอยู่แข้งขาเพิ่นนำเอาตัวนี้ยังไม่กินนมเขาจังไดนี่อยู่ข้างหลังพี่ <laughs> 120,000เนาะตัวนี้ อันนี้เขา นี่ครับ120,000 บาทลูกตัวที่สองเนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวที่สองพี่อันนี้เขามีเบอร์โทรบ่นี่
092
092
462
462
1091
1091ราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะงัวอยู่ไสครับพี่
แม่นครับ อยู่นี่แหละครับอำเภอเมือง
งัวอยู่อำเภอเมืองนี่นะครับเนาะงัวอยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนี่แหละพี่ขอบคุณครับผม
ครับ
มันหมานเนาะพี่เนาะนี่ครับ120,000นะครับสามารถต่อรองได้พะนะว่า โอ้ แม่นี่ก็งัวหูป่ะครับเนี่ย
สายหูสาย
สายหูเนาะอันนี้ราคาหลายปานใดครับพ่อ
69,000ครับ
ราคาห้องไว้69,000ยังเป็นสาวอยู่บ่เนี่ย
แม่สาวครับเพิ่งทับได้2
เป็นแม่สาว
เดือนกว่า
แม่สาวเนาะทับได้ 2 เดือนกว่าทับใส่พอได้ไว้ครับเนี่ย
ทับแล้ว ทับไอ้ปีศาจแดงเลย
ทับปีศาจแดงทับปีศาจแดงไว้ได้2 เดือนกว่าแล้วนี่ครับราคา69,000 บาทโอ้ถือว่าโดดเด่นเรื่องความสูงเนาะพุ่นน่ะตัวสูงๆใหญ่ๆตัวน่าจะเกือบๆท่วมหัวเพิ่นเลยล่ะนี่ครับแต่ว่าหูเพิ่นก็ยาวครับเนาะใบหู
เต็ม 2 ปีเลยครับ
อ๋อเพิ่งจะได้2 ปี
2 ปีหน่อยๆไอ้แขวเขากระโลน
2 ปีแน่น้อยๆนะครับเนาะ โอ้แขวของจะล้นมานะครับนี่ครับได้2 ปีแน่น้อยๆก็ว่าโดดเด่นเรื่องความสูงเรื่องแข้งขาเรื่องเนื้อหนังเพิ่นก็สิเอาไว้ในรุ่นลูกนะครับเนาะลูกหลานเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นสายหูสายหูมันก็สิโยงนะครับเนาะเป็นโยงก็ มีความสูงที่หลายแล้วก็ลำตัวที่ยาวดีอยู่ตัวนี้ใส่ เป็นงัวสาวเนาะท้องแรกนี่นะครับเนาะคันเจ้าเป็นติดท้องเนาะก็คือท้องแรก
แม่น
ใส่ไว้แล้วประมาณ2 เดือนนี่พ่อ
2 เดือนเศษๆครับ
2 เดือนเศษๆ2 เดือนเนี่ยน้อยๆนะครับเนาะเอาวันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับคุณพ่อเนี่ย
นี่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไดแน่เนาะครับ
061ครับ
061
741
741
6300ครับ
6300ราคาห้อยคือจักบาทก็ครับ
69,000ครับ
ราคาห้อยคือ69,000 บาท69,000 บาทเนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดผสมน้ำอยู่เนาะ
มีใบมีหลอด
คุณว่ามีใบมีหลอดผสมให้น้ำคุณพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับเอามีใบมีหลอดผสมให้น้ำเนาะพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคามาเลยครับอันนี้ก็สิลูกก็จะเป็นหูกระทบมาอีกที่หนึ่งเนาะลองมามือ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวนี้ฟังเนี่ยอันนี้ราคาหลายปานไหนครับพี่
160,000ครับ
160,000เนาะแม่กับลูกนี่บ่ลูกเพิ่นน่ะ
แม่นครับ
อันนี้เนาะลูกนี่ลูกตัวแม่น้ำตัวเนี่ยนี่ครับลูกตัวแม่น้ำลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับพี่
ลูกตัวสามในท้อง
ลูกอ๋อลูกตัวยืนนี่ตัวที่สองตัวที่สามอยู่ในท้องใส่พอได้ไว้ครับเนี่ย
KF31 ครับ
ใส่ KF31 อันนี้เขามีใบมีหลอดน้ำบ่
นี่ครับนี่ครับ
มีใบมีหลอดให้น้ำเนาะ
ลูกก็มีใบลูกก็มีใบ
ลูกก็มีใบลูกของลูกพ่อได้ครับ
AK520 ครับ
ลูกของ SK520 นี่ครับผมว่าลูกของ SK520 มันนะเพิ่นว่ามีใบน้ำเนาะนี่โอ้ถือว่าสีนี่บ่ต้องห่วงครับแดงเม็ดบะขามนี่สีแดงดีแดงเม็ดบะขามเลยล่ะตัวนี้ถือว่าหนังหนาๆนะครับเนาะหนังหนาย่นดีตัวนี้ก็สิเป็นหูกระทบมาที่หนึ่งเนาะแต่ว่าพุ่นแม่เพิ่นก็โดดเด่นเรื่องโครงสร้างตัวสูงๆใหญ่ๆครับสูงใหญ่ลำตัวก็ค่อนข้างจะยาวเนาะพุ่นน่ะบางทีเพิ่นยืนอยู่นี่สูงท่วมหัวเพิ่นเลยพุ่นน่ะ ถือว่าตัวสูงใหญ่แห้งแล้วก็ แข้งขาถือว่ามาค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะเต็มนะครับเนาะ อันนี้มีติงๆเนี่ยหน่อยนึงนี่ครับตัวนี้
ติงทั้งแม่ทั้งลูก
อ๋อติงทั้งแม่ทั้งลูก นี่ครับมีติงเนี่ยนิดหน่อยนะครับเนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่100,000เท่าไหร่ครับ
60,000
160,000 160,000 บาทสามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้
สามารถต่อรองได้นะครับตัวนี้ลูกของ SK
520 ครับ
520 อันนี้เขามีใบมีหลอดมีน้ำน้องว่าเป็นลูกของเพิ่น
แมนครับ นี่ครับ
ตัวนี้ก็ผสม
KF31
KF31
ครับได้3 เดือน
ได้3 เดือน
ประกันท้องพร้อมครับ
อันนี้ รับประกันทองให้พร้อม
แมน
รับประกันทองพร้อมเนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดพร้อมเนาะ
มีใบมีหลอด
นี่ครับมีใบมีหลอดให้น้ำรับประกันทองครับตัวนี้ถือว่าสูงใหญ่ยาวแห้งครับตัวนี้เขามีอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่คุณว่า พี่
061
061
121
121
4104ครับ
4104 งัวอยู่ไสครับพี่
ครับ คำเขื่อนแก้วครับ
งัวอยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วเนาะนี่ครับเนาะ160,000 บาทนะพี่160,000 บาทนะครับเอาพี่น้องที่มาที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาเมื่อไหร่ครับเนาะ ตัวใหญ่ๆงามๆครับสูงๆใหญ่ๆเนาะเอาพี่ขอบคุณครับ อันนี้ โอ้อันนี้ก็สายหูเนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ราคาไหนไหนครับพ่อ
47,000
47,000นะ47,000อันนี้ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
2 ปีแล้วครับ
ประมาณ2 ปีเนาะนี่ครับเพิ่นว่าประมาณ2 ปีราคา47,000 บาทนี่ครับเอาพี่น้องสายหูนี่ครับใบหูวิดพร้อมตัวนี้ใบหูใหญ่ ใบใหญ่ดีนะครับเนาะแล้วก็มีสีดำเนาะปลายหูดำๆแล้วก็แข้งขาเพิ่นก็มีสีดำเนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะ สีดำอยู่แล้วก็จิ้มเพิ่นก็สีดำก็ถือว่าครบเครื่องบดนี่ครับมีเครื่องบดน้ำเนาะถือว่าสีแดงดีครับแดงเนาะ แดงดีแดงเม็ดมะขามตัวนี้ ยังเป็นงัวสาวอยู่ก็ท้องว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ ยังเป็นงัวสาวท้องว่างอยู่นะครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้เนาะตัวสูงๆใหญ่ๆครับตัวนี้ราคา40,000เท่าไหร่ครับ
มีตำหนินิดนึง ไปดูเนี่ยตำหนิ
อ๋อ นี่ครับเพราะเพิ่นบอกว่ามีตอนนี้อยู่สะดือเพิ่นเนาะสะดือเพิ่นที่ออก ไอ้ยังก็มันสิเป็นกลมๆแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ครับอ๋อสะดือเพิ่น นี่เนาะเพิ่นก็บอกว่ามีตอนนี้ก็มีตำหนิอยู่ตรงสะดือเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะครับผมเอ้าคุณพ่อบัดนี้เฮามีเบอร์โทรติดต่อบ่
062
062
1080
1080
373
373ราคาเท่าไหร่คือ40,000เท่าไหร่ครับว่า
47,000ครับ
47,000นี่ครับ47,000 บาทนะครับเนาะคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นฮ้องไว้เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเมื่อกี้นี่สะดือมันสิ มีกลมๆแน่เนาะนี่ครับเอาเพิ่นก็บอกตอนนี้ให้พี่น้องเราได้เมืองนำนี่ครับสำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาเมื่อไหร่เอาพ่อขอบคุณครับผม47,000 บาทนะ ได้ล่ะ ไปแล้วบัดนี้ <laughs> อันเตือน อันแม่นี่ไลฟ์ปานไหนครับผม
เป็นพ่อแม่ลูกจ้ะ
อันไหนคือลูกเพิ่นครับเนี่ยฟังนี่บ่
อันบ่น่ะลูกของเพิ่นลูกของเจ้าของ
<laughs> ใช่ละลูกเพิ่นน่ะ
ทางรถ
อ๋อพุ่นน่ะแม่ลูกโอ้นี่ทำผมนี่ราคาหลายปานไหนครับเนี่ย
ห้อง75,000ต่อรองได้
70,000
75,000 บาทต่อ
75,000 บาทสามารถต่อรองได้นี่ครับ75,000สามารถต่อรองได้ได้ลูกตัวแม่พร้อมตัวเนี่ย ลูกตัวแม่นำเนาะลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ลูกแรกค่ะลูกแรก
ลูกตัวที่แรกได้จักเดือนแล้ว
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่านี่ครับเนาะลูกคนว่าได้3 เดือนกว่าแล้วลูกตัวแรกก่อนนะลูกตัวแม่นำราคาอยู่ที่75,000 75,000 บาทครับคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะโอ้ถือว่ามาสีสันมาดีเลยล่ะตัวนี้แม่ก็ถือว่ามาโครงสร้างใหญ่ดีนะครับเนาะโครงสร้างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแล้วก็ให้ลูกมาถือว่าให้ลูกมาดีอยู่เนื้อหนังเพิ่นก็ ดีครับตัวนี้สีสันแดงดีแดงเข้มแดงเม็ดบักขามเลยล่ะแดงหมดทุกหม่องเลยบ่ได้มีสีอื่นแกมแต่ว่าแม่เพิ่นนี่มีหางแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ครับหางเพิ่นอาจสิ ขาดนี่ครับเนาะตัวนี้ มีตำหนิอยู่ตัวนี้เนาะมีหางเนี่ยราคาห้องไว้คือ75,000 บาทเนาะ
75,000 บาท
75,000บ่นี่ข้างๆกันนี่แม่นนำกันบ่
แม่นค่ะอันนี้ราคา60,000ค่ะ
แม่นี่ราคาตั้งไว้คือ60,000เนาะ
60,000ต่อรองได้
60,000สามารถต่อรองได้อันนี้ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ได้ปี 3 เดือน
ประมาณ1 ปี 3 เดือน อันนี้เป็นหัวโล้นธรรมชาติเลยบ่
แม่นค่ะหัวโล้นธรรมชาติ
หัวโล้นธรรมชาติเลยนะครับเนาะนี่ครับยังเป็นแม่สาวอยู่สำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบเนาะเอามานี่เขามีเบอร์โทรบ่ครับเนี่ย
066ค่ะ
066
135
135
8419
8419ราคาสามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
ราคาสามารถต่อรองได้นะครับนี่ขอบคุณครับผม ครับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองเอามึง